ษาโรคภัยไข้เจ็บของเขาพระเยซูคริสต์เจ้าสรรเสริญต่อพระเยซูคริสต์ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักษาสำหรับแม่หลองด้วยพระเยซูคริสต์เจ้าให้เขาได้รับการรักษาที่มาจากพระองค์ เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าสรรเสริญพระองค์ฤทธานุภาพของพระเจ้าทรงปกป้องเขาขอพระเจ้าทรงเยียวยาเขาทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเมตตาขอพระเจ้าทรงนำพาสำหรับป้าโบและลุงช่วยในครอบครัวของเขาขอพระเจ้าทรงรักษาเขาขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเขาขอพระเจ้าได้ทรงช่วยสำหรับป้าแก้วผ่านไปจนถึงป้าเอ้ยด้วยพระเยซูคริสต์โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขานั้นเราทั้งหลายเชื่อในพระเยซูเชื่อในฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงรักษาคนง่อยพระองค์ทรงรักษาคนตาบอดพระองค์ทรงรักษาคนหูหนวกพระองค์ทรงรักษาคนเป็นใบ้ในเช้าวันนี้ขอพระเยซูคริสต์เจ้าเมตตารักษาพี่น้องทุกๆคนที่ได้เสนอมาให้เขาได้รับการเจิมที่มาจากพระองค์ด้วยเถิดพระเยซูสรรเสริญพระเยซูในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอาขนของไปนะครับก็ขอเชิญพี่น้องนะครับตามรายตามรายการรายจ่ายอะไรต่างๆก็เท่าที่คุยกันเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับขอฝากด้วยนะครับ ขายของเนาะ ที่ดาห้วยน้อยอ่ะ นอหัว เนาะ
นอไฮไต้หวันนอหวานไต้หวันเนาะ
นอหัว อันนี้หนาวไปจงเข้าเตาไฟหน่อยนะหอมมาก
ไม้รวก
หน่อไม้รวก
เอาเดี๋ยวผมนึก
วาย อ่าอย่างนี้ ผักชีครับ มะเขือ แป้ง แล้วก็ อ่า มะนาวเออมีมะนาวด้วยเนาะ บ้านผมโล่งแล้วเนอะ อ่ะต่อไปครับ ห้าสิบ ห้าสิบหนึ่ง ห้าสิบสอง
เอานอฝากไว้ไม่สวยอะ
ห้าสิบ สาม
ไอ้ การยิ้ม
จับเด็กอยู่เลยเนาะ
นอฝากไว้ไม่สวยว่ะ
เนาะ
โอ้โหให้ออกมาขึ้น
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเปิดเปิดมาเอาของคืนมึงเหรอ
ผมคือว่าเสียงทอง
อันนี้ อันนี้อย่างนี้ อันนี้ก็นอเนาะ
เราอยู่ตรงโค้ง
อันนี้นอนอปฐมแบบปฐมภูครับพริก แล้วก็ โกยไต
พริกแดงขี้หนูเนอะ
แล้วก็ เขาลัก
ลองกอง
เออลองกอง อ่ะสมองเลยแล้ว รักษากอง ลองกองอ่ะต่อไหนครับ
สดๆเลย
ฮะ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ ลองยกหนึ่งนิ้วพอได้ใช่ไหม ร้อย ก็ว่าปันเนาะ ร้อยหนึ่ง
นี่นอต้มหรือยัง
ฮะอันนั้นใหญ่มากขนาดนั้นกินแล้วก็เมียเดียกน้ำน้ำตาลขึ้นนะครับ
นี่ต้มแล้วก็ ครับ
ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสามอ่าอาจารย์พิชิตครับเปิดถึงมากขนาดหนานอนะครับ อ่ะย่อไปย่ออ่ะกล้วย
เอาคนมา
ข้าไก่ตัวประกาศนัดเดียวข้าอย่าง
อ่ะเอาเนี้ยอ่ะสามอย่างแบ่งสองปุ่นมันมีละ อ่ะตอนไหนครับ
สามสิบ
ฮะ
สามสิบ
สามสิบ ห้าสิบอ่ะมาใครได้ยินละสามสิบเนี่ย ห้าสิบหนึ่ง
เขียวทุกถุง
เออผู้เขียวหางดอก
เออเขียวทุกถุง
ห้าสิบสอง ห้าสิบ สาม อาจารย์สุดาพรนะครับ ของแต้นะให้ลองบีบพอลอ
เออแม่นิ่มอยู่นิ่มอยู่
อ่าลองกอง
แล้วก็
อ๋ออยู่สวนป้าครับ เดี๋ยวมือตอนเจอกัน อยู่เก้าไหนลุงคะเพื่อนเลยรับบอกว่าอ่าตัวไหนครับ
หกสิบ
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
ร้อย
ร้อย ฮะ
สองคน
ร้อยห้า
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ เสียหน่อย ร้อยสาม เอาละ
ไข่เป็ดแป้งเลย
งานนี้งานนี้เสียกระเสียตั้งหน้าปากกายกนิ้วเดียวอ่ะครับ ร้อยสาวหนึ่ง อ่าได้อย่างถ้าสองนิ้วมีสองพันเลยนะ ร้อยสาวสอง ร้อยสาว สามพี่อาตมะนะครับอ่าอันนี้ของเด็กก็มีนะพี่ อ่าเพียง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  อ่ะต่อไปครับ แต่ว่าถ้าเป็นจิ้นหมูนี่ผมรู้จักเหมือนกี้นะ
สามสิบ
สามสิบหนึ่ง
มาแตงนี่แตงนี่
สามสิบสอง ห้าสิบห้าสิบหนึ่งยกสูงยกสูง ห้าสิบสอง
ตึกเต็มยาก้า
ห้าสิบ สามอ่าสามสิบอยู่ยกตังไหม อ่าต่อไปครับมาแข้งโขม
แตกรัว
แข้งกระนะครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเสียงเริ่มมอนแล้วนะอ่าผมได้เลยนะร้อยห้าสิบนี่ประตูแล้ว ร้อยสี่สิบห้าหนึ่ง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ เริ่มเก๋แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยห้าสิบนะครับ <laughs> กองกองเชียร์แห้งนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสารทุกสตางค์ก่อนเอาไว้แต่ละแผนกในการทำงานรับใจนะครับปีนี้ประกาศก่อน บะมีอย่างละเนาะไปลืมนะครับใครที่จะ ไปสตรีก็มาแจ้งชื่อได้นะครับเพราะเดี๋ยวจะได้จัดรถถูกๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นครับเราจะอธิษฐาน ปิดแล้วก็อธิษฐานเผื่ออาหารด้วยกันครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับเช้าวันนี้สำหรับการประชุมนมัสการขอบคุณพระองค์สำหรับความเชื่อขอบคุณพระองค์สำหรับที่พี่น้องหลายๆคนเข้ามาแสวงหาขอพระเยซูเจ้าทรงพระพรหลายๆคนที่ได้เข้ามาให้เขาได้รับความเชื่อได้รับกำลังเพิ่มเติมที่มาจากพระองค์และขอพระเจ้าทรงนำพาหลังจากนี้เราจะรับประทานอาหารร่วมกันก็ขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงพระพรให้ทุกๆคนให้ได้รับพระพรผู้ที่จัดเตรียมก็ให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระองค์ให้พี่น้องนั้นมีสติปัญญาที่จะดำเนินชีวิตติดตามไปกับพระองค์ด้วยความเชื่อขอฝากไว้กับพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าพระพรครับพระเจ้าพระพรครับ